ที่ตลาดกม2เนี่ยมีของกินเยอะมาก แต่บอกเลยว่าร้านนี้คือทีเด็ดอีกร้านหนึ่งที่ไม่ควรพลาด เป็นร้านขายโรตีใบเตยไส้แน่น ด้วยที่ว่าร้านนี้มีแป้งสีเดียวคือสีเขียวที่ทำจากใบเตยแท้ๆ คนต่อแถวทั้งวันนะบอกเลย ชื่อร้านว่าโรตีใบเตยประยุกต์ ความพิเศษนอกจากแป้งโรตีที่ทำจากใบเตยแล้ว ร้านนี้ยังมีไส้ให้เลือกหลากหลายอีกทุกคน อย่างแอดนี่แพ้ทางให้ไส้ไข่ตลอด ส่วนไส้อื่นๆเนี่ยก็จะมีลูกเกดช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ โอวัลติน กล้วยหอม ข้าวโพด มะพร้าว เผือก ฝอยทอง ชีส เลือกที่ชอบได้เลยราคาเริ่มต้นที่ 15-50 บาท แต่อย่างแนะนำให้ลองชิมแป้งเปล่าก่อน แป้งเขาอร่อยจริงทุกคน ถ้าไม่อร่อยนี่คิวไม่เยอะขนาดนี้นะบอกเลย แป้งเขาเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในของแท้ แล้วก็มีกลิ่นตลบอบอวนของใบเตยหอมฟุ้งไปทั่วปาก นี่อันนี้ก็เป็นไส้ที่ mix and match เอาเอง นี่หลากหลายเลยทั้งข้าวโพดลูกเกดมะพร้าวอะไรต่างๆ คือเราสามารถ mix and match เองได้เลย จะเอาไส้นู้นผสมไส้นี้ไส้นั้นได้หมด ซอสราดเนี่ยก็จะมีทั้งนมข้นแล้วก็ช็อกโกแลต เมื่อก่อนร้านจะอยู่แถวๆตลาดสด แต่ตอนนี้ขยับมาอยู่ตรงข้ามโลตัสเอ็กเพรสแล้วทุกคน ไปลองชิมกันได้เปิดตั้งแต่4โมงเย็นถึง2ทุ่ม